ตาคนพื้นที่นี่แหละ ก็ลูกหลานอยู่ในนี่แหละ ก็เลยมา เขาก็มีวัดมีวา แต่ก่อนแท้ๆ มันมีวัด วัดนี้วัดเดียวไง มันมีวัดอุดมส่งสว่างนี่แหละ ที่นี่อยู่ๆ มาก็ป่ากล้วย มันก็จะเป็นบ้านป่ากล้วย <coughs> แล้วเขาก็ทำสะพานไปห้วยไปนานี่นะลูก
นี่นะ
มันเป็นสะพานน้ำ แต่ก่อนน้ำมันมากไงลูก น้ำมันมากที่เขาก็สร้างสะพานออกมา พอสร้างสะพานเขาก็พวกผู้ใหญ่พวกกำนันนี่แหละ เขาก็คิดมาคิดค้นเอาชาวบ้าน ออกสะพานคนละแผ่นสองแผ่นนี่นะ มาตามมีตามได้ คนไหนก็ขอบริจาคตามชาวบ้านมาก็คนละแผ่นสองแผ่นก็มาทำกัน
ครับ
มาทำเพื่อแต่เป็นเสาไม้ไงลูก แต่ก่อนมันไม่มีเสาปูนนี่หรอก มันเป็นเสาไม้ก็เอาตะปูมาตี ไม่มีน็อตมีอะไรนะ สมัยแต่ก่อนไง แต่ตอนตารู้นั่น ในสมัยนี้เขาก็มาทำใหม่ สร้างใหม่ไง ก็เลยก็มาเปลี่ยนสะพานปูน ใช่ทุกวันนี่แหละ เขาก็ไปเดินไปทุกวันนี่แหละ ก็เดินไปไร่ไปนาทุกวัน
ครับ
แต่ก่อนหนองทรายตัวนี้มันเป็นหนองน้ำสะอาดดีไง น้ำมันจะมีคนเข้ามา สมัยแต่ก่อนรุ่นหมู่ตามันก็จะมาอาบน้ำอาบท่า พาผ่อนก็มาอาบน้ำกระโดดน้ำ นี่ถ้าสาวรุ่นตารุ่นหนุ่มๆ มาก็มา มันมีสะพานน้อย มันนั่งอาบกันเต็มไง พวกผู้ชายก็อยู่ผู้ชาย พวกผู้หญิงก็อยู่ผู้หญิง มันจะมาอาบกันอะไรกันอย่างนี้นะลูก เขาก็มาพัฒนาลอกคลองลอกห้วย เขาก็ทำถนนออกนู่นป่ากล้วยขึ้นไปนู่นเลยนี่ มันก็เลยรถเขาก็ไม่ค่อยได้วิ่ง เขาก็แค่เดินมาดูไร่ดูนาธรรมชาติ